คือว่ามี can ID ใช่ไหมครับ ที่เราจองเป็น address นะครับ แล้วก็ length ก็ดูว่าถ้ามันบอกว่า 8 ก็คือจะมีทั้งหมด 8 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 ตัวนะครับ ถ้าบอกว่า 4 จะมีทั้งหมดแค่ 4 ตัว แต่ไบต์เนี่ยมันเริ่มจาก ซ้ายไปขวา ก็คือเริ่มจาก 0 1 2 3 4 5 6 7 8 แต่บิตในไบต์นะครับ มันเริ่มจากขวามาซ้ายนะครับ ก็คือถ้ามันไบต์ที่0เนี่ยมันจะเริ่มที่ 0 มาถึง 7 ตอนนี้ตัวถัดไปเนี่ยมันจะเป็น ตัวที่ 8 ไปถึงตัวที่ 15 ตัวเนี้ยปกติเวลาเขาให้ CAN protocol มาเขาจะไม่ค่อยเขาจะให้ข้อมูลว่าอยู่ในไบต์นี้นะ แล้วก็อยู่ในบิตที่เท่าไหร่ อยู่ในไบต์นี้และบิตเท่าไหร่ ตัวนี้คือให้จำนะครับ ตัวนี้คือตัวไบต์ตัวนี้คือตัวบิตนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างว่า โดยที่ บิตเนี่ยมันเป็นเลขฐาน 2 ก็คือมันจะเป็น ลักษณะว่า คือตัวนี้เป็นตัวที่ 0 ตัวนี้ตัวที่ 7 ตัวนี้ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ตัวที่ 7 ถ้าตัวนี้คือ xx เฉยๆนะครับ ถ้ามันบอกว่าเป็น 0 0 0 0 8 ตัวนะครับ ความหมายของเลขฐาน 10 นะครับ เลขฐาน 10 เนี่ยก็คือ 0 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 0 0 0 0 0 0 0 1 ความหมายมันคือเลข 1 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 0 0 0 0 0 1 1 ความหมายคือเลข 3 ก็คือเป็นเลขฐาน ตัวนี้คือเลขฐาน 10 ฐาน 10 นะครับ BC นะครับ ตัวนี้คือเลขฐาน 2 เป็น B I N นะครับ ตัวเนี้ย แล้วคราวเนี้ยสูงสุดคือเลขอะไรครับ ถ้าเลขฐาน 2 1 รัวๆใช่ไหมครับ 1 1 1 1 1 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ซึ่ง ตอนกด FF เนี่ยครับ FF 255 ตัวนี้คือ 255 นะครับ สูงสุดคือ 255 แต่ถ้าเกิดตัวนี้คือเป็นเลขฐาน 10 นะครับ ถ้าเป็นเลขฐาน 16 อะครับ ตัวนี้จะเป็น 0 0 ตัวนี้จะเป็น 0 1 ตัวนี้เป็น 0 3 ตัวนี้จะเป็นอะไรครับ FF พอเข้าใจใช่ไหมครับตัวนี้ คราวนี้ ประโยชน์ทำไมผมต้องพูดถึงตัวนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันสามารถใช้เลขฐาน 2 เนี่ย แปลงจากเลขฐาน 16 เป็นฐาน 2 เนี่ยเพื่อบ่งบอกข้อมูลได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่า ให้ตัวเนี้ย เป็นโชว์ว่าตอนเนี้ยมันเป็น ไฟเบรกติดหรือไฟเบรกไม่ติด นะครับไฟเบรกติดหรือไฟเบรกไม่ติดนะครับ หรือว่าตอนเนี้ยVCU ทำงานแล้วหรือยัง คือถ้าเป็นศูนย์ถ้าตัวนี้เป็นศูนย์เนี่ยมันหมายถึงว่า VCU ไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิดเป็นหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่า VCU ทำงาน คือมันสามารถใช้เลขฐาน 2 แสดงสถานะได้ว่า ให้ทำงานหรือไม่ทำงาน เดี๋ยวคราวนี้มาดูตัวอย่างจริงนะครับ ตัวอย่างจริงตัวเนี้ยเป็นตัวอย่างตัวหนึ่ง ของตัว มอเตอร์ที่ผมใช้ control มอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมโชว์ตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยมันใช้ can ID ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ control กับทุกอย่างเขาใช้แค่ can ID ตัวเดียว โดยที่แต่ละไบต์นะครับมีความหมายซึ่งต่างกันไปนะครับ ตัวอย่างเช่นไบต์0ไบต์1เนี่ยครับ เขาเขียนไว้ชัดเจนว่า ตั้งแต่ที่ไบต์ที่0นะครับ เริ่มสตาร์ทที่ไบต์ที่0ตัวนี้ครับสตาร์ทที่ไบต์ที่0ให้ยาวไปถึงทั้งหมด ให้ยาวไปเริ่มจากบิตที่0สตาร์ทที่ไบต์ที่0เริ่มจากบิตที่0ให้ยาวไป16 บิต กี่ไบต์ครับ เพราะผมบอกว่าเนี่ยครับ1ไบต์มันมีแค่8บิต เขาบอกว่าตั้งแต่ที่0เนี่ย ตั้งแต่ไบต์ที่0เริ่มจากบิตที่0ยาวไป length คือยาวไป16 บิต เพราะนั้นคือต้องกินทั้งหมด2ไบต์นะครับผมลบนะครับตัวนี้ ผมลบนะครับลบก่อน อันนี้คือสอนแอบอ่าน CAN protocol นะครับปกติพวกนี้เขาบริษัทจะให้มาแล้วก็ต้องเข้าใจเราต้องตีความหมายแล้วเข้าใจนะครับตัวนี้ ตรงนี้คือความหมายคือ ตัวนี้จองไว้แล้ว มีการจองไว้แล้วเอาไว้ control torque ของมอเตอร์ นะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ speed control ก็คือให้เริ่มจากไบต์ที่2ไบต์ที่2นะครับ ยาวไป สตาร์ทที่บิตที่16สตาร์ทบิตที่16นะครับยาวไป16บิต นะครับเพราะนั้นกินกี่ไบต์ครับ2ไบต์เหมือนกัน เริ่มที่16เริ่ม16นะครับ สตาร์ทที่ไบต์ที่2เคลียร์นะครับยาวไปทั้งหมด16เพราะนั้นคือตัวนี้เป็นการ control speed อันนี้เริ่มเข้าใจใช่ไหมว่ามันเห็นชัดเจนว่าข้อมูลที่ให้มาไบต์บิตเนี่ยมันสอดคล้องกันหมดแล้วคราวนี้มันจะมาพูดตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ ที่กำลังพูดถึงเนี่ยว่า มันใช้เลขฐาน2ซุกอยู่ข้างใน เขาบอกว่า ข้อมูลนี้นะครับบิตที่0คราวนี้ครับบิตที่0เขาบิตที่0เนี่ยไม่ได้หมายความว่าที่ ไม่ได้หมายความว่าตรงนี้นะครับ ไม่ได้หมายตรงนี้ แต่เขาต้องอ่านให้ชัดเจนนะครับว่า สตาร์ทที่ไบต์ที่4สตาร์ทไบต์ที่4นะครับบิตที่0คือความหมายเป็นความหมายอย่างนี้ถ้าบิตที่1ถ้ามันเท่ากับ โอเคเอาตัวนี้ง่ายเอาง่ายๆแล้วกันครับตัวเอา เอาเป็นง่ายๆหน่อยคือบิตที่ 5 บิตที่ 5 นะครับ บิตที่ 5 นะครับ ของไบต์ที่4เนี่ย ถ้ามันเป็น 0 แสดงว่าเป็น torque mode ถ้าเป็น 1 แสดงว่าเป็น speed mode อันนี้พอเข้าใจใช่ไหมครับ คือเอาโอเค คราวนี้มันเริ่มใหม่ครับว่าที่สตาร์ทที่ไบต์ที่ 4 หรือสตาร์ทที่บิตที่ 32 นะครับ แต่เขาจะมาเขียนว่าบิตที่ 0 นะ ตอนนี้คือคำว่าบิตที่ 0 คือตัวนี้คือที่บิตที่เท่าไหร่ครับ
ไว้ 3 2
ไบต์ที่ 32 นะครับ
ที่
ตัวนี้ครับ แล้วยาวไปถึง
8 8
8 บิต เพราะนั่นคือกี่ไบต์ครับ
ก็ คือไว้เดียว
ไบต์เดียว ไบต์เดียว เพราะนั่นคือเขาใช้ไบต์เดียวนะครับ ตรงเนี้ย control สถานะทุกอย่าง พอเข้าใจความหมายหรือเปล่าครับ หมายว่าถ้าอยากจะให้รถมันถอยหลังหรือจากเนี่ยครับ ให้รถมันถอยหลังหรือไปข้างหน้านะครับนะก็ให้มันเป็น0หรือเป็น 1 หรือระบบเข้าเกียร์ครับ หรืออยากว่าตอนนี้มันกดเบรกอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดมันกดเบรกอยู่นะครับ ก็คือให้เป็น 1 อันนี้งงไหมครับ ไม่งงนะครับ เพราะว่าโอเค เอาเดี๋ยวผมทวนอยู่แล้วกันนะครับ เอาแค่ตอนนี้เอาแค่ตรงนี้พอ ผมไม่ไปต่อข้างล่าง เอาให้เข้าใจเรื่องของเลขฐาน 2 ว่ามันซุกอยู่นะครับ โอเคครับตัวนี้ ถ้าผมจะเอาไปซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ผมไม่ได้ต่อจริงนะไม่ได้ต่อจริงก็คือ ตอนนี้ถ้าผมกด VCU นะครับ ตอนนี้คือผมไม่ทำอะไรเลยเนี่ย จะเห็นว่าตัวเลขเนี้ยมันเป็นตัวเลขตามตัวเลขนี้อยู่นะครับ คราวนี้เราอยากให้ทุกท่านมาสนใจไบต์ที่ 4 ไบต์ที่ 4 เท่านั้น ไบต์ที่ 4 เท่านั้นครับ ไบต์ที่ 4 นะครับ ก็คือไป 32 ถึง 39 ผมเขียนไว้ชัดเจนว่า 32 ถึง 39 โอเคนะครับ ให้ท่านดูที่ตัวนี้นะครับ ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไง ให้ท่านดูตัวนี้เขาเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ถ้าผมกดเบรกในเนี้ยมันจะเป็น 0 0 1 1 0 0 นะครับ เลขของเลขฐาน 2 แต่ว่าในเลขของฐาน 16อ่ะมันจะเป็นอีกตัวเลขหนึ่งกดให้ดูนะครับผมเหยียบเบรกปุ๊บ เห็นไหมครับตัวนี้
ที่สี่
บิตที่ 4 ใช่ไหมครับเอ้ยไม่ได้บิตที่ 4 บิตที่ไบต์ที่ 4 บิตที่ 32 33 34 35 ซึ่งถ้ามามองในบิตในไบต์มันคือ 0 1 2 3 มันคือเบรกใช่ไหมครับ ถ้าย้อนกลับไปตรงไหมเห็นไหมครับ บิตที่
ที่สี่
3 ถ้ามันเป็น 1 แสดงว่าเราเหยียบเบรกอยู่ จะเห็นว่าเขาซ่อนข้อมูลในนี้ครับในเลขฐาน 2 แต่ว่าสุดท้ายเวลาส่งเข้าไปที่มอเตอร์อินเวอร์เตอร์เขาส่งเลขฐาน 16 ไป แต่ว่ามอเตอร์อินเวอร์เตอร์ต้องไปแปลงเลขฐาน 2 นะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าตอนนี้รถกำลังทำอะไรอยู่
ตรงนี้